วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมนะฮะ เกมนี้ก็มีชื่อว่าเกมน้ำเต้าปูปลานะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นก่อนนะครับแม็กผมนี้จะที่ขั้นต่ำ100 บาทนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมใส่ปลาน้ำเต้ากุ้งไว้นะครับ โอเค ตรงนี้ดูโบนัสนะครับ โบนัสจะมีคูณ10เลยนะครับ โอ้โห คูณ10ครับ มาแล้วฮะ คูณ10ได้เพิ่มมาครับ มา 1,100 บาทครับ บวก 1,000 บาทนะฮะ ตาเดียวนะฮะ โอ้โห นี่นะครับ เราจะมี ID อยู่ตรงนี้นะครับ และจำนวนเงินของเรา แล้วชิปของเรานะครับผม โอเค ผมเล่นเสือไปนะครับ ปูน้ำเต้า ใครที่มีทุนน้อยนะครับ ไม่ต้อง กลัวนะ เพราะว่ามันจะมีแบก มีเดิมพันขั้นต่ำที่2บาทนะครับ ถึง 1,000 บาทเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับผมได้ปูมานะครับ คูณมาอีกแล้วครับ โบนัสครับผม อีก600 บวกมาอีก600นะฮะ ใครสนใจนะครับ ทักแชท มาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมทำการสมัคร ID ให้นะครับผม โอเค ผมเลือกชิปมา เลือกไก่มาครับ กุ้ง อ่ะ ใครไม่แน่ใจว่ามันออกอะไรบ้าง มันมีให้บอกนะครับ เปอร์เซ็นต์บอกว่าจำ กุ้งปูปลาน้ำเต้ามันมีเปอร์เซ็นต์บอกให้หมดนะครับ ว่าออก เยอะแค่ไหนยังไงครับ โอ้โห ไก่ครับ ไก่มาครับ คูณ2ครับ คูณ2นะครับผม โบนัสคูณ2นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นน้ำเต้าอีกทีนะครับ โอเค รอก่อนนะฮะ นี่น้ำเต้า นี่เราสามารถแทงโต๊ะตรงข้างล่างได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เปอร์เซ็นต์จะบอกเลยนะฮะ ข้างล่างนี่ครับ ใครที่กำลังหาเกมสนุกสนุกเกมนี้แหละฮะ เล่นง่ายนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ โอ้โห เนี่ยครับ บวกมาอีก600ครับผม เนี่ยฮะ โอ้โห นี่ตานี้บวกไป 1,200นะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะฮะ ใครสนใจอย่าลืมนะครับ ทักแชทมาหาผมได้นะครับ ผมมี ID ให้เล่นนะครับผม อ่ะ ตานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู โอเค นี่ อ่ะ มา นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ โบนัสสุ่มนะครับ มีโบนัสสุ่ม อ่ะ ได้ครับผม บวกมาอีกแล้วครับ บวกอีก600ครับ โอเค ตานี้บวกไปอีก800ครับผม ขอบคุณมากนะครับผม